วันเวลาทำให้พวกเราได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง แต่ความเป็นเพื่อนของพวกเรายังคงเหมือนเดิมเสมอ
โอเคเอาช็อต
กึบเดียว
แกล้งกู
เดียว
กึบเดียว
เออกึบเดียว
เราลีเจนซี่
ดมก่อนดม
ของก็ดี
ไม่เป็นไร
นี่ลีนะเว้ย
ใช่บรันดีไทย
ดี
ไป
โอ้
ดมก่อน
วิดีโอไปกึก
ได้แค่นี้
หน้ามึงไม่สดชื่นเลย
มึงเพื่อ
เอาใหม่เลยเทค
ให้หมดเลยหมด
เทคใหม่
มึงอมไว้ก่อนมึงอย่าเพิ่ง
หน้ามึงไม่ได้เยอะเอาใหม่มึงดมก่อนเอาได้กิน แล้วกินแบบสดชื่นดิมึงอย่าทำหน้า
แกล้งวะเนี่ย
ไม่แกล้ง
แกล้
หมายถึงดมอ่ะแกล้งว่ะ
ดมเอากินไงมึงเคยกินหวายปะเนี่ย
มึงจะดมทำห่าอะไร
มันต้องดมใช่ไหม
ไม่ต้องดม
ไม่ใช่ขาว
มึงต้องเชื่อใคร
มึงเปียบเลยมึงเปียบเปียบ
มันเยอะแล้วน่ะ
ไม่ได้เปรียบแล้วมึงทำหน้าดีๆดิคิ้วมึงไงจะ
ไป
ตีกัน
อีกนิดเดียว
มีความสุข
มีความสุข
เอาน้ำตามเอาน้ำตามมึงกินน้ำตาม
ดังไหมเนี่ยร้านลูกแก้วอะไรนะ
เออ ดังแล้ว
ตอนนี้ก็เจอเพื่อนแล้วมา นานๆเจอกันทีฮะ ห้องเหรอข้างในเหรอ ไม่มีหมายเลขป่ะ มีหมายเลขป่ะ ห้องนี้ อ๋อ อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมาช้านี่ถูกหักคะแนนจิตวิสัย
โดนค่ะ
10 คะแนนใช่ไหม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะอาจารย์มา
คนจะหักคะแนนยังไม่มาเลย
ไปเดินดูบรรยากาศข้างนอกก่อนน้ำอยู่ข้างหลัง
ไอ้มึงไปดูอาจารย์เนี่ยอาจารย์กำลังขับรถเข้ามาไปรับคนด้วย
แป๊บนึงร้อน
เอากระเป๋า
เฮ้ยนุ้ย ดีใจมากเลยอ่ะ ฉันคิดถึงแกมากเลย
กอดกอดกอด
คิดถึงกูแต่
กอด
ถ้าจะไม่มา
ถึงมากเลยคือเจอแต่ตัวไม่ให้พูดผิดเจอแต่ไอ้นี่นุ้ย
หน้ามึงไม่ค่อยหวานมึงทาน้ำตาไหนจะได้หวาน
เดี๋ยว ร้อนว่ะเดี๋ยว เช้าถือหน่อยเช้าถือหน่อย คือแบบว่า เฮ้ยนุ้ยคือนี่โอ้ยคิดถึงมากเลยว่ะไม่คือ
นี่ไอเดี๋ยว
เราเป็นคน contact มันนะเนี่ย
มึงควรมาไหนนักรบอ่ะ
มั่วเลยไอ้นุ้ยไม่อยู่ไอ้นุ้ยมันเลิกลายนักรบ นักรบไม่มานักรบไปขายของแต่ว่าถึงไม่ไปขายของ ก็ไม่มา
เย็น
พยายามแล้ว
ดีนะเป็นห้องส่วนตัวดี
เดี๋ยวเขาเป็นผู้จัดการเบียร์ช้างเดี๋ยวเขาเอาพนักงานเขามา
ดูหน้ามึงก็รู้แล้วทรงเบียร์
อย่างเงี้ยคือใช่หมดอันนี้ผู้พัน
อันนี้ยูทูบเบอร์
นี่เจ้าของเกาะ
อันนี้ดูอาจารย์ที่ของโรงแรม
เกาะช้าง
ติดต่อได้เลย
ของโดเสียคนโด
มาแล้ว โอ้อันนี้ก็เพื่อนต้องครับ
เสียคนโด
นี่เพื่อนต้องเรา
ป๋าต้องเชิญนั่งนะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิต้องมึงไม่กูถ่ายเนี่ยนี่เพื่อนแม่เนี่ยวันนี้เพื่อนต้องครับถ่ายได้ใช่ไหมถ่ายได้ใช่ไหม
ไปเข้ากรุงเทพอาจารย์
มึงฟังเขาก่อนมึงฟังเขาก่อน
อาจารย์มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพหรืออาจารย์มุ่งหน้ามาอยุธยาครับ
เนี่ยเข้ากรุงเทพแล้วเนี่ยตามใจแล้วเนี่ย
อาจารย์ต้องกลับรถครับมุ่ง
อาจารย์ย้อนเข้ามาครับอาจารย์
อาจารย์ดิ่งมาแยกวรเชษฐ์เหมือนเดิมนะครับเพราะร้านอยู่ติดกับแยกวรเชษฐ์นะครับ แต่ฝั่ง
ก็ว่าอย่างนั้นนะแม่ฉันก็เห็นอยู่
เดิมเนี่ยอาจารย์ขับไปหน่อยเดียวก็ถึงแยกวรเชษฐ์ใช่ป่ะ
ใช่ใช่อันนั้นก็จะขับต่อนะ
อาจารย์ขับรถขับต่อไปแล้วถึงแยกวรเชษฐ์อาจารย์ยูเทิร์นกลับมาเลยนะครับ
อ๋อแยกวรเชษฐ์แล้วยูเทิร์นกลับโอเค
ยูเทิร์นกลับมาปทุมอ่ะ
อาจารย์มาพอดีครับมารอรับอาจารย์ว่าอาจารย์หลงไปไม่ถูกมารอรับ
ธรรมดา
ก็นี่มันรักนาเก่าอะ
ใช่
รักนามันอยู่ตรงนี้
รักนาอยู่ตรงไหน
นี่เลยไปตรงนู้นหน่อยนึงรักนา
เดี๋ยวเอา
ดูใน Google อ่ะดูใน Google อ่ะมันเป็นไม่ใช่ร้านไก่ย่างนะเป็นร้านอื่นมันชื่อร้านอื่น
ถ้าบอกรักนาก็รู้เลยใช่ไหม
รู้เลย
ไม่ใช่แต่รักนามันอยู่ตรงนู้น
รอไม่รู้ นี่ไงอะทำไม่น้อย
เอ้าอาจารย์รู้ได้ไงความลับน่ะจริงๆมันเป็นความลับอาจารย์เอาอะไรอ่ะ
แล้วจะเอาของแจกคนอื่น
ธรรมดาอาจารย์จะมาเป็นคนแรกเหรอ
ใช่
ใช่ปกติมาเป็นคนแรก
ผม
มาไม่ถูก
ยังนึกตาว่าถ้าให้ผมเดานะอาจารย์ต้องคนแรก
พี่ช่วยอาจารย์ถือ
ไม่ต้องมีของสำคัญไม่ให้ใครรู้
อ๋อขอดูก่อนได้ไหมอาจารย์ล็อกยัง
ล็อกที่นี่ก่อนที่วัดวรเชษฐ์ฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยว
อันนี้ก็มาถึงแล้วเดินเข้า
โอ้ยนู่นเข้ากรุงเทพ
อาจารย์ไปถึงบ้านผมอ่ะอาจารย์ไปถึงบ้านผมอ่ะ
แสดงว่าอาจารย์บอกแยกไม่ใช่แยกวรเชษฐ์เป็นแยกไอ้เนี่ยแยกเรื่องเมือง
ใช่ที่ไปบ้านเด็กแยกที่ออก
ว่าเดินทาง แล้วก็หลวงปู่ทวดเนี้ยจะอยู่ใกล้วัดเนี่ยมีสองวัดวัดที่ถ้ำขุนน้ำนางนอนแล้วก็วัดนี้อีกแล้วก็เช่ามาตั้งแต่เขากำลังดังแล้วสวดมนต์อยู่ทุกคืนส่วนใส่ไว้ในตะกร้านี้ละส่วนกระเป๋าสองใบนี้ขึ้นอยู่กับว่าตกลงกันเองผู้หญิงสองคนแต่เมื่อเช้าฉันก็ไปหาตุ๊กตา
ให้ผม
เอามาห้อย
หนูอาวุโสกว่า
ไม่รู้คุยกันเองเพื่อน
เรียนเอามาใบนี้นะ
อ่ะ
แต่หญิงใบนี้จ้า
กูอย่างไร
10 กว่าปี
อันนี้ก็ใส่กรอบไว้มึงเลี้ยงดีๆนะ
ขอน้ำเปล่าค่ะ
ได้
ขอบคุณค่ะสาธุสาธุ
สวัสดีครับ
อันนี้ผ้าสามสีจากงานพิธีบวงสรวงพระเจ้าตากนะจำวัดไม่ได้ แล้วก็อันนี้แจกทุกคนค่ะ
เหมือนกันหมดทุกคนเลยครับ
ไม่เหมือนค่ะมีพิเศษอยู่4คนเลือกเองเพราะว่า
เอาพระอย่างนี้
ไม่ตั้งใจให้ใส่ไว้ที่รถ
ได้ครับ อันนี้
หยิบแล้วแต่มันจะได้พระเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าตัวแรกจะไม่เท่ากัน
ครับ
โอเค ปกติฉันจะมาเป็นคนแรกเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่จะไปไหนหาอุด อันนี้ของเธอ นั้นมา
นี่ยันในนี่ด้วยยันกรอบเพชรอะไรปะ ที่
ตอนนั้นก็ทำบวงสรวงไอ้นั่นด้วย
ก็ที่เราต้องแย่งเวลาเขาสวดจบก็ต้องไปแย่งกันเลยนะ
ไม่ถูกต้องอันนี้ก็บวงสรวงดาบฟ้าฟื้นด้วย เปิดดู
อาจารย์มีดาบปะ
มี
คนนี้อาจารย์ผมครับ
ส่วนอันนี้
ชื่ออาจารย์มรสสอนเราตอนปวช
ลงไว้มันบอกกับเธอ
แต่ตอนที่สมัยที่อาจารย์
จะได้ไม่ใช่
มีอยู่แค่4อย่างที่
เพราะว่าครั้งแรกกูไม่ได้มาไง
ใช่ เองมาแล้วมาในครั้งที่สอง
มันชุดจืดอย่างนี้
แล้วมึงไปกินที่สายพานนะ นิดเดียวอ่ะ
จืดเลยอ่ะนี่กูจ้วงเท่าไหร่
ไอ้ป๋องก็มา
ไอ้ป๋องมาครั้งนี้ครั้งเดียว
ป๋องไอ้จี
เฮ้ยกูว่ากูต้องไปเยี่ยมแล้วล่ะมึง
มา
จีว่าไม่มา
น้ำในห้องน้ำมันเหมือนไม่ค่อยนี่ว่ะ
กูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ไอ้ต้องไปเข้าห้องน้ำกู
น่ารักอ่ะ
ไหนวะไอ้จีมาครั้งเนี้ย
ไหนบ้าไหนบ้า
เฮ้ยตัวหายจีดิ
โตแล้วคุณครับผม
เฮ้ย
มึงจะไปสายสองสายหนึ่งเหมือนอาจารย์กูนะ
กูถามมึงถึงไหนแล้ว
มันเกิดจาก
มันอยู่สี่ฝาตรงไหนวะ
กูรู้มันต้องตรงมาอย่างเดียวเลย
สี่ฝา
แล้วไม้ถึงแยกวรเชษฐ์เลี้ยวขวากลับ
ไม่รู้จักเส้นทาง
ตอนนี้กูอยู่สองฝา
มึง
สี่ขวาตรงมาเลยนะเข้า
มาทางเดียวกับอาจารย์
ไม่ได้เลย
อะไรยิบ
ทำทำทะเลมทำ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 ได้หลวงปู่ทวด
เหล็กไหล
มีเหล็กไหลด้วยนะเหล็กน้ำพีนิดนึง เอาไปเลี้ยงเอาไปดูแลดีๆเหล็กน้ำพีจะใหญ่ขึ้น
แล้วมึงจะมาเอาไหม
มึงไม่มาเอาก็จะติดนั้น
ไม่ใช่
หมดแล้วนะ
ฝากไอ้จ๋าไปเลย
กูจะนั่งอยู่ประมาณ2 ทุ่มอ่ะ
คือเราตั้งใจมาจริงจัง
มาไหมมาไหม
เฮ้ยนี่มึงรู้จักปะเนี่ยคนนี้
คนนี้
สวัสดีจ้า
รับหลวงปู่ทวดไปนะเอามาฝากทุกคนเลยนะ คิดถึงมากคิดถึงมากชัยพฤกษ์หลวงปู่ทวดนะจ๊ะ
ฝากตุ๊กไป
ฝากตุ๊กไปนะฝากตุ๊กไปเลยนะจ้า
เขาเขียวด้วย
เดี๋ยววันอังคารมานะชัยยาเพิก
เขาเขียวเอาเขาใหญ่ไป
เชียงใหม่
ก็พาครอบครัวไปเที่ยวไงครอบครัวไปเที่ยว แล้วก็ครอบครัวก็เช่าห้องอยู่กันแบบ
แล้วแต่
ตึกเดียวกันเลยโรงแรมเดียวกันส่วนเราก็มาเลี้ยงรุ่น นั่นแหละอยากจะเป็นแบบนั้น
อ๋อเมียมึงได้ไม่เป็นห่วงแฟนมึงได้ไม่เป็นห่วงตาก็ไม่เป็นห่วงไอ้หัดด้วย
ขอ ยกคำถามหน่อยนะ
คลิปนี้มึงเคยพูดแล้ว แล้ว
มึงอย่าไปขัดดิแล้วเราไม่ทำอะไรกัน
เอาแบบนี้
คำถาม
เอาแบบนี้
เออ
เราโครงการหน้า
แตะอันนี้นะ
โครงการหน้า เราเปิดพูลวิลล่าเลยแล้วเอาครอบครัวไป
ที่มึง
เราตาว่าครอบครัวมีกี่คนที่ไปแล้วเราจะได้หาพูลวิลล่าดีๆมีลูกมีหลานเล่นน้ำไปเราก็โค้งของเราไปจบครอบครัวก็ครอบครัว
เฮ้ยทำไม เมียก็
คนหนึ่งครอบครัวที่สองคน
ปวด
เดี๋ยวร้องเพลงให้ชานฟัง
ไหนวาซาบิอ่ะ
เหรอ
เฮ้ย
โอ้โห
หล่อเหมือนเดิม
เอ้ยไหนกูบอกให้มึงวาง
ไอ้เหี้ยหัวมึงเหมือนหัวกูเลย
ไหนเหมือนไอ้ไหนเลย
กลาง
โอ้โหเหี้ย
มึงจำเอาเดี๋ยวก่อนมึงจำใครได้มั่ง
เดี๋ยวเปิดกูเปิดแสงก่อน
เออเปิดแสงตุ๊กเปิดแสงแสงเบายังวะ
เฮ้ยมันเป็นแบบ
มึงจำใครได้มั่งเอาเหี้ย
ตกหมด
เฮ้ยนี่วิชาจริงเหรอเนี่ย
อ่ะทำไมวะ
กูตุ๊กเองกูตุ๊กเองตุ๊ก
อ่ะกูใครเอาไอ้เหี้ยมึง
กูไม่รู้จำกูได้ปะ
นี่ตัวเหี้ย
แล้วกูใคร
เอ้ย
แล้วกูใคร
กูก็สวยตลอดอยู่แล้ว
อ่ะแล้วกูอ่ะ
กูสวยไหมชานกูบอกแล้วมึงจีบกูตั้งแต่ตอนนั้นมึงไม่จีบกู
หมดเวลาแล้วหมดอายุแล้วมันอ่ะ
เหี้ย
ใช้อะไร
มึงก็เจอทุกวันเนี่ย
ไอ้ชาญทำงานที่เดียวกับเปาะเชา
กูไอ้โก้เจอทุกวัน
กูก็ตอนสมัยก่อนกูทำงานที่เดียวกับมัน
เฮ้ย มึงไม่เอาไอ้โกมาด้วย
ไอ้โก้เห็นจอดรถอยู่ที่โรงงานตอน7 โมงเลยที่จะเข้าเช้าได้
ใช่
นี่เด็กสมัยมึงยังไม่เข้านะ
2 ปีไอ้ชาญไม่เข้าเหรอตอนตุ๊กอยู่อะ
ไปแป๊บเดียวปีเดียวมั้ง
ใช่ชาญลืมเหรอชาญตอนที่มึงอยู่อ่ะแสงครับดับยัง
สอใหม่ๆกู
โทรศัพท์อยู่ไหนวะตอนที่ชาญเข้าอะตุ๊กเข้ายัง
เข้าแล้ว
เออเข้าแล้วชาญตุ๊กชาญมาเข้าเลย40นะ
เฮ้ยเดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มเดี๋ยวรออาจารย์มโนรสกำลังมา
ใช่ปะไอ้ชาญเข้าหลังก่อนเขา
นู่นเขาอยู่นะ
มึงอะสบายดีเปล่า
สายชาติมันเป็นใครวะ
แล้วสรุปมึงจะมาไหมเนี่ย
เขาอยู่ที่ทำงาน
นั่นแหละเขาว่ากูกินกันถึงตีสอง
ตีสองตีสอง
ตีสอง
ตีสอง
มึงมาทันนะ
ไม่มึงอยู่ใช่ไหม
มึงยังอยู่
แค่หนองน้ำส้มเนี่ยมึงมาวรเชษฐ์
กูมารอนอนรอที่นี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่ได้มาเลยนะ
อาจารย์อยู่ท่าเรือเนี่ย
อาจารย์ก็ท่าเรือ
ใช่ขับไปรับแล้วถึงปทุมแล้วก็กลับ
หลงถึงปทุมมึงคิดดูหลงถึงปทุมอ่ะยังขี่มุมานะพยายามมา
ใครส่งปีมาให้ก็ไม่รู้
ขอร้องเลยมึงไหว้
ร้อง
อาจารย์บอก
สาธุ
ผมจะจอดรถที่บ้านเรื่องมากับอาจารย์
มาได้ไหม
มาเถอะ
ก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่วัดบรเชษแล้วก็รู้ว่าใช่
บอกเมียบอกญาติมาก่อน
เอาชัวร์ๆดีกว่า
กูรอ
มาถึงเมื่อไหร่ ถามได้ถึงกี่โมง
เดี๋ยวแชร์โลไปให้
ถึงกี่โมง
เน็ตตายเลยเชียว
เดี๋ยว
ปิดเน็ตเลยอะ
มาถึงกี่โมง
อาจารย์
มึงมาตอนไหนกูรอ
มาใช่ป่ะโอเคเดี๋ยวจบตรงนี้เราวิดีโอคอลคุยกับ คุณสุพจน์ต่อ ไอ้เพิ่มรับแน่นอนโทรเลย
บนมือชงเหล้า
เปิดสิ่งเลยเนี่ย
นี่
ไก่เป็นขี้เหล้าไงไม่รู้วะ
ผมไม่ต้องแกะหมุนเลย
โคตรตลกเลยอ่ะ
แกะหมุนเลย
ต้องใส่ฝาด้วยเหรอ
หนึ่งฝาหนึ่งฝา
ไม่ใส่ได้ไหม
เดี๋ยวไม่ได้รสชาติมาตรฐาน
ต้องแกะนะ
เดี๋ยวมันมาตรฐานของรสชาติหนึ่งฝา
แก้วหัวแก้วไหนนะ
นี่ไง
ไม่ได้
ดูเนี่ยมือชงมาจากกรุงเทพ
อันนี้รุ่นเดียวกับเธอไหม
แคบ
ชื่อ
กล้อง อะไรวะ
ไฟกับผู้หญิง
โป
สวัสดีครับผม
เองเอาจากอาจารย์
เอาเนี่ย
เอาชุดใหม่มา
พี่น้องกันเหรอเนี่ย
หยิบชุดใหม่มาก่อนดิ
หน้าตาเหมือนกันเลย
อันนี้
คนเราคู่กันมัก
จานนี่
ก็
จานนี่อ่ะไม่มีช้อน
ใหม่ช้อนอยู่นี่ไงใครมาใส่เนี่ย
อ๋อเหรอ
เหล้าผสม
รับของก่อนรับของก่อน ดีเลยเนี่ยสุดยอดสุดยอด
ก็มึงนั่งใกล้น้ำแข็ง
ทันปะเนี่ย
ใส่มานั่งนี่
เพื่อนคนนี้เพิ่งมานะครับ
น้องอาจารย์จะให้อ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
น้องมารุ่นเนี่ยรุ่นไหนเนี่ย รุ่นไหนมารุ่นไหนมาเนี่ย
แล้ว
ไม่แถมผมไง
เฮ้ยแก้วรั่วเว้ย
รั่วแล้ว
เดี๋ยวแพ้มันเดี๋ยวแพ้มันเดี๋ยวแพ้
ตามต้องตามให้ทัน
ต้อง
แพ้มันเดี๋ยวแพ้มัน
แก้วรั่วแก้วรั่วแก้วอะไร
ไอ้กบทอดกระเทียมจานที่สองไม่ได้ใช่ไหม
เออว่ะเฮ้ยมันทำงานด้วยกัน ไอ้แยกมาเห็นน่ะ
นี่แล้วไม่หนูไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
นิดๆนะ
ไม่มีตรงไหนไม่มี
เขาเช็ครถแล้วก็
มาเศร้ากันอยู่สองคนกูอ่ะ
ไม่ตอนที่ตุ๊กโทรมา
แต่จริงๆอ่ะตอนอยู่โรงเรียนมันไม่มีวี่แววเลยนะ มันเป็นเจ้าชู้เด็ก
คนเราเปลี่ยนไปดูกูยังเปลี่ยนเลยอะ
มึงอ่ะดีแต่ action แต่พอเอาจริงๆมึงไม่เอา
รู้ได้ไงเรือรับตาคนกูก็กูเบิ้ลนะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมั้ง
อ่ะฮะมึงมาเนี่ย ฮะ
อีสายพันธุ์ที่
แก้วมึงมานี่ครับน้องเด็กรุ่นไหนเนี่ย เข้าผิดห้องเปล่า ไม่ผิดห้องนะไม่ใช่น้อง
ไปสิ มึงอ่ะ
รถไอ้คนนั้น
11ไง
ไม่
11ไง
ถูกห้องนะ
รุ่นสร้างตึก
เราเพื่อนกันนะถูกห้องนะ
เออ แล้วเขาหาว่าโรงเรียนเราเป็นเล้าไก่เราโคตรโมโหมาก
นี่น้องไม่ได้มาผิดห้องใช่ไหมเอามาชนแก้วครับ อำมึง
มา
รุ่น11อำเล่น
ไม่ต้องอามเรื่องจริงเรารุ่นสร้างตึกรุ่น
กูเปลี่ยนไปแล้วหัดกูเพราะอันคนมันคน
ถ้าแหวนรุ่นกูยังอยู่นะ
จำได้รุ่น11
แหวนรุ่นเรามีแต่ไม่รู้ตอนย้ายบ้านหายไปแล้ว
เรายังอยู่
กูไม่มีกูก็ไม่กล้ามา
ว่า นักรบ นักรบเรามาถึงที่ร้านแล้ว
เออก็10 นาที
อ๋อเดี๋ยวนะนักรบแป๊บนึงนะ เออนักรบ10 นาทีเหรอ
อืม
ได้10 นาที11 นาทีอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรา รออยู่ที่ร้านกาแฟนะ
อืม
จ้า อ้อมไปได้ไกล คืองี้เราจะบอกนายว่าวันที่มีงานเลี้ยงรุ่นนะ อาจารย์ เอาฝากพระมาให้แล้วเราก็ต้อง ฝากมาให้ อันนี้เป็นพระเราก็ไม่ได้ดูว่าพระอะไรนะ พระอันนี้เราไม่แน่ใจว่าพระอะไรเราก็ได้แต่อันเนี้ยน่าจะเป็นเหล็กน้ำผีไอเนี่ยอาจารย์
อันนี้หลวงปู่ทวด
อาจารย์มโนรสฝากให้ใช่เหรอ
เออ
อ๋อของเราก็หลวงปู่ทวดแต่มันไม่ทรงนี้จะเป็นทรงแบบนั่นอ๋อหลวงปู่ทวดไงเราไม่ทันได้ดูที่มันมืดๆแบบ
เรา
ดูก็ไฟมันมืดไงไม่ได้
เราพอรู้บ้างบางองค์
อ่ะอันนี้อาจารย์มโนรสฝากมาให้ปลุกเสกแล้วแล้วก็อันนี้เป็นเหมือนผ้าสามสีอ่ะ ทั้งหมดเนี่ยปลุกเสกแล้วตอนที่ไปงานเลี้ยงรุ่นอาจารย์ฝากให้ เราเลยต้องเอามาให้นาย แค่นั้นคือไอเนี่ยคือบอกว่า คือไอ้เพื่อนมันชอบถามเรา เราก็รำคาญ ทำไมนายไม่ไปนายก็นายพูดนายไม่ไปเพราะนายติดธุระไปขายของอะไรก็ว่าไปใช่ป่ะ นายพูด ถ้านายไม่ไปเนี่ยเดี๋ยวดูทูบได้รู้นายติดธุระเราก็มาถามให้แล้วนักรบไม่ไปเพราะติดธุระเวลาจัดงานเลี้ยงรุ่นอะไรเนี่ยจะติดธุระจะไปขายของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยติดธุระ ก็เลยไม่ได้ไปแต่ถ้าไม่ติดธุระ
ก็ไป
ก็ไม่ไปเหมือนเดิม <laughs> ไม่ไปเพราะติดธุระแต่ว่าถ้าไม่ติดธุระไม่ติดอะไรเลยนะคือก็ไม่ไป <laughs> ฮ่าวะมันเป็นความลับอะไรเนี่ยเรื่อง
แต่ยังไงก็แล้วแต่พวกแก เราก็นึกดีใจที่สุดท้าย สิ่งที่เหมือนจะอยู่ได้นาน และไม่มีวันที่จะเลิกกันได้ง่ายๆ ก็คือการได้เป็นเพื่อนกับพวกแก